องเลยอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนเนี่ย <laughs> ผิดกับครูเลยครูนี่เครียดเลย เออหน้าดำกำเครียด นี่เปิดเปิดจอ
ฮะ
เปิดจอ
เปิดจอเนี่ย
หรืออัดอัดอัดคลิปด้วย
อัดแล้วนี่
สวัสดีค่ะ คุณครูซันยู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายก่อน
สวัสดีครับ ดูดูถ่ายเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
สวัสดีคร
เข้ามาอีกัเดี๋ยวจะถ่ายอีก
บ
อัน
สวัสดีค่ะคุณครู
อันอันนี้ถ่ายด้วย นี่ทั้งทั้งกระถาง
สวัสดีค่ะ
คือ สวัสดีครับ
กินข้าวหรือยัง
ทานแล้วครับแล้วนักเรียนทานหรือยังทานหรือยังเอ่ย
ห่วงครูซันยู
ทานแล้วค่ะ
อ่าต้องทานข้าวตรงเวลานะครับ
พูดของทานแล้วครับสิ เราพูดแล้ว
<laughs> ดูแต่ละคนนี่หน้าตาแจ่มใส นะดูขาวขึ้นเลยนะเนี่ยใช่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ต่างจากเหงา
ครับ
ไม่ต่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
ถ้าปิดเสียงมันจะมีที่ปิดเสียงถ้าไม่ปิดเสียง ไหม
อืม อ่ะ กี่คนแล้วเนี่ย อืม สิบสามคน
หก หกคน หกคนเหรอ ตอนนี้คนเข้ามาสิบสี่คนแล้วค่ะ
อ่าสิบสี่คนแล้วใช่ไหมครับ อืม
สิบสี่คนดูมันจริงดูมันเป็นอย่างนี้ด้วยดู
อ่ะนะครับ ถ้านักเรียนนะครับเข้ามาแล้วก็เตรียมหนังสือมาด้วยนะครับเล่มนี้นะเล่มนี้ด้วยนะ แล้วก็ฟังครูไปด้วยเข้าใจไหมครับ อ่าเข้าใจนะครับนะ แล้วก็เปิดหน้าที่ เอ่อห้าสิบห้านะครับห้าสิบห้า
ทำให้เรา
อ่าเปิดหน้าสิบห้าดูตามไปด้วยนะครับ อ่าก็คือมันจะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับนะ
ห้า แต่
นักเรียนจำได้ไหมครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณครูสอนเรื่องอะไรครับ จำได้ไหมเอ่ย อ่า
สอนเรื่องการปลูกผักค่ะ
อ่าปลูกผักผักอะไรครับผักอะไรครับ มันมีอยู่สองผักนะ
ผักบุ้งบัว
เออมันมันมีอยู่สองอย่างนะมีสองอย่างนะ ได้ยินคุณครูพูดไหมเนี่ยได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
อ่าได้ยินนะครับ
ได้ยินได้ยินมากเลยค่ะ
อ่าได้ยินนะครับนะ อ่าผักที่คุณครูให้ปลูกมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งผักชีสองก็คือผักสะระแหน่ใช่ไหมครับ อ่าไปถึงไหนแล้วเอ่ยไปถึงไหนแล้วนะ ของนักเรียนไปถึงไหนแล้วมันขึ้นไหมอย่างกรณีผักชีของนักเรียนขึ้นไหมครับ
ครูคะ
ขึ้นไหมครับ
ถ้าเกิดโรงเรียนเปิดเทอมหนูยัง
ถูกมันขึ้นแล้ว
อ่าขึ้นแล้วแล้วสะระแหน่ล่ะมันติดไหมสะระแหน่
ปลูกค่ะ
สะระแหน่ติดไหม อ่าอ่าลองดูตัวอย่างของคุณครูนะครับเห็นไหมเนี่ยของคุณครูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เห็นค่ะ
คุณครูขึ้นแล้วผักผักอันนี้คือผักชีนะครับอ่าเห็นนะครับเห็นเห็น
เห็น ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชัดไหม
ครูค่ะ
อ่าเห็นชัดนะครับนะ อันนี้ก็คือผักชีนะครับสัปดาห์แรกที่คุณครูพานักเรียนปลูกนะครับของครูขึ้นขนาดนี้แล้วแต่ของนักเรียนไม่รู้ว่าขึ้นขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับนะแต่ตอนท้ายชั่วโมงเนี่ยคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปส่งไปในไลน์ห้องไปเลยนะครับนะเพราะว่าจะได้ มีงานส่งครูนะครับนะว่าผลงานเราไปถึงไหนแล้วนะครับผักชีนะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวยไหมของครูสวยไหมครับสวยไหมสวยไหม
สวยค่ะ
อ่าสวยนะครับ
สวยค่ะ
อืมไม่ไม่รู้ว่าของใครที่ปลูกพร้อมกับคุณครูเนี่ยอ่าสวยแบบนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็จะได้รู้กันนะครับตอนที่อ่าส่ง ถ่ายภาพส่งตามห้องเรียนของตนเองนะครับอันนี้คือผักชีนะครับนะอันนี้ต่อไปก็คือผักสะระแหน่นะครับนะสะระแหน่นะ
ครูค่ะ
ผักสะระแหน่ที่ครูชำอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับของของนักเรียนสดชื่นแบบนี้ไหมเอ่ย เป็นเป็นแบบนี้ไหม อ๋ออ่า เนี่ยครับของคุณครูเนี่ยกำลังสดชื่นเลยนะครับเนี่ย งามทั้งสองอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นผักชีแล้วก็ผักสะระแหน่นะครับและของครูอ่างามหรือกำลังขึ้นเลยเนี่ยไม่เหี่ยวด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคุณครูทำตามขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่อ่าปลูกในวันนั้นนะครับที่คุณครูพูดไปให้ฟังแล้วนะครับนะอย่างกรณีถ้าอย่างกรณีสะระแหน่เนี่ยก็ต้องมีการอ่าพอปักชำเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการเอาไว้ในร่มใช่ไหม
ค่ะ
พอมันไอ ผ่านมาแล้วนะครับนะประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งเราก็ค่อยเอาออกมาแดดนะครับนะแล้วมันมันก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ส่วนผักชีก็เหมือนกันนะครับผักชีเนี่ย ก่อนที่เราจะทำเราก็มีการ บดให้แตกก่อนนะครับแล้วก็ เอาไป แช่น้ำก็ได้หรือจะเอาไปหว่านเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของเราแต่ถ้าเราแช่น้ำเนี่ยมันก็จะขึ้นเร็วนะครับนะ แล้วก็มีการใส่กระถางปลูกนะครับ ตามลำดับขั้นตอนที่คุณครูบอกในวันนั้นนะครับอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับนะ เรามาดูเลยนะครับนะว่า คุณครูนะครับจะ พูดถึงเรื่องอะไรในวันนี้นะครับนะเรายังอยู่ในหัวข้อของการดูแลรักษา
ปลูกผักสวนครัว
ผักสวนครัวในภาชนะใช่ไหมใช่ไหมครับใช่ไหม อ่านะครับนะอ่ะเราวันนี้ที่หัวข้อที่เราจะเรียนนะครับมีอยู่สามหัวข้อด้วยกันก็คือหนึ่งการรดน้ำสองการ พรวนดินนะครับ สามการใส่ปุ๋ยนะครับนะซึ่งสามข้อนี้สำคัญมากนะครับถือว่าเป็นหัวใจหลักของการปลูกผักหรือปลูกต้นไม้เลยนะครับนะวันนี้นะครับนะ
เล็ด
เรามาดูก่อนนะครับอันดับแรกคือการรดน้ำนะครับการรดน้ำปกติเนี่ยเขาจะรดประมาณสองเวลาด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งตอนเช้านะครับสองก็คือตอนเย็นนะครับตอนเที่ยงเขาไม่นิยมรดนะครับเพราะว่าอ่ามันร้อนนะครับอากาศมันร้อนนะครับ นะดังนั้นเนี่ยนะเวลารดดีที่สุดก็คือตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับนะแต่ถ้าฝนตกนะครับเราจำเป็นต้องรดไหมครับต้องรดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ต้องรดนะครับไม่ต้องรดเพราะถ้าเกิดรดนะครับถ้าฝนตก หรือว่าถ้ามันแฉะอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องรดถ้าเกิดรดเนี่ยมันจะทำให้รากผักนะครับที่เราปลูกเน่านะครับเน่าตายนะครับอ่าเพราะว่ามันชื้นแฉะจนเกินไปนะครับรากมันรับความชื้นไม่ไม่ไหวนะครับเนี่ยมันอาจจะเกิดเชื้อโรคขึ้นมาก็ได้นะครับทำให้มันตายได้นะครับดังนั้นเนี่ยจึงจำเป็นยิ่งที่ต้องมีการ
มีหนอนขึ้น
รดเพียงแค่สองเวลานะครับสองเวลาเท่านั้นนะครับอ่ะ การรดน้ำเนี่ยนะครับจะเป็นน้ำอะไรก็ได้นะครับยกเว้นน้ำร้อนนะไม่น้ำร้อนนี่ไม่ได้นะครับแต่อ่า
มันแห้ง
เอ่อมันก็จะตายเลยถ้าน้ำร้อนนะน้ำร้อนน้ำอุ่นไม่ได้ต้องเป็นน้ำเย็นน้ำคลองก็ได้น้ำประปาก็ได้นะครับนะแล้วอ่าการรดน้ำเนี่ยนะ ถ้าให้ถ้าอยากให้ดีนะครับนักเรียนนะครับอยากให้ดีอยากให้ประหยัดเนี่ยก็คือน้ำที่เราเอาไปล้างถ้วยล้างจานนะครับหรือน้ำซาวข้าวนะครับที่เราอ่าเหลือจากการ ใช้ในครัวเรือนแล้วเนี่ยเอาไปรดได้นะครับยิ่งงามเลยพวกนี้นะครับเพราะมันมีพวกวิตามินปนมาอยู่ด้วยนะครับพวกนี้นะเพื่อเป็นการประหยัดเป็นการลดภาวะโลกร้อนได้อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับนะซึ่งพวกนี้ เวลาเราใช้เราต้องใช้ให้มันคุ้มนะครับ
ได้ไหมคะ
อะไรนะครับ ว่า
บอกว่ามีการบ้านไหมคะ การบ้านไหมคะ
อ๋อวัน วันนี้คุณครูไม่ให้ครับวันนี้คุณครู มาทบทวนเฉยๆนะครับวันนี้ไม่มีคุณครูเอาผลงานที่เราทำอาทิตย์ที่แล้วก็อาทิตย์ก่อนนั้นมาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับวันนี้ไม่มีการบ้านครับวันนี้นะนะอ่ะ ต่อนะครับนะ เมื่อกี้นี้บอกว่ารดน้ำแล้วใช่ไหมครับว่าไงครับ
ครูคะ ครูคะเปิดเทอมมาแล้วก็ปลูกผักเลยไหมคะเปิดผักปลูกผักสวนครัวที่โรงเรียนเลยไหม
ชอบเหรอชอบปลูกผักสวนครัวใช่ไหม อ่าเดี๋ยวถ้า
ใช่
เออได้เดี๋ยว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 คุณครูจะให้ทำถ้าเกิดมาโรงเรียนจริงๆแต่ตอนเนี้ยเราต้องซ้อมไว้ก่อนนะครับซ้อมไว้ก่อนว่าอ่าเราเนี่ยทำทำได้ไหมนะครับนะ อ่ะต่อไปนะครับหัวข้อที่สองก็คือเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับปกติเนี่ยเวลาเราปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับต้นพืชเนี่ยนะครับอ่า ต้นพืชนะครับอ่าปกติ พืชเนี่ยขาดปุ๋ยไม่ได้นะครับดังนั้นเวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยอ่าปุ๋ยเนี่ยที่เราจะใส่มันมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ก็คือปุ๋ยที่ได้จากพวกสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจากพืชหรือสัตว์นะครับนะอย่างปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเช่นอะไรเช่นพวกปุ๋ยน้ำชีวภาพปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกคือปุ๋ยขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ใช่ไหมนะครับหรืออ่าอาจจะเป็นปุ๋ยหมักจากพวกเศษหญ้าที่เราหมักแล้วมันกลายเป็นดินนะครับหรืออาจจะเป็นปุ๋ยพืชสดที่ได้จากพืชตระกูลถั่ว อ่านะครับคือ เวลาไอเราหว่านไอพวกประเภทตระกูลถั่วลงไปแล้วนะครับแล้วทีนี้มันขึ้นมาประมาณคืบนึงเขาก็จะมีการไถกบขึ้นมานะครับไถกบแล้วไอสารอาหารที่มันอยู่ในไอถั่วที่มันประเภทถั่วที่มันงอกเนี่ยนะครับมันก็จะย่อยสลายกลายเป็นสารอาหารนะครับ เลี้ยงต้นพืชนั่นเองนะครับแต่ในกรณีเนี้ยที่ครูจะพูด ในเรื่องที่ครูพูดเนี่ยนะครับนะนักเรียนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหม่ซะหน่อยนะครับเพราะว่านักเรียนเพิ่งออยู่ในชั้นป สอง นะครับถ้า แยกประเภทหรือมันได้มาจากอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนระดับสูงไปอีกนิดนึงนะครับตั้งป ห้า ป หก อย่างเงี้ยนะครับนะวันนี้ครูจะพูดคร่าวๆพอนักเรียนเข้าใจนะครับนะเมื่อกี้นี้ปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมนะครับต่อไปคือปุ๋ยอนินทรีย์ปุ๋ยอนินทรีย์คือปุ๋ยที่ได้จาก พวก สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับนะก็เช่นอะไรจากพวกอ่าอย่างกรณีพวกปุ๋ยเคมีนะครับนะมันได้จากหินจากแร่นะครับนะแต่พวกนี้คือเป็นการสังเคราะห์นะครับมาจากหินจากแร่นะครับนะซึ่งพวกนี้มันก็จะมีธาตุอาหารครบเหมือนกันนะครับแต่สองอย่างนี้นะครับอันไหนมันดีกว่ากันนะครับมันก็ดีเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าอ่าอย่างกรณีถ้าเป็นปุ๋ย อินทรีย์ นะครับที่ได้จากสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับมันก็จะ ทำให้ดินมันดีดินร่วนซุยนะครับนะมันไม่ทำลายดินนะครับแต่ถ้าปุ๋ยอนินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับมันก็จะงามแต่ทีแรกเวลาเราใส่นะครับต่อจากนั้นมันก็จะไปทำลายโครงสร้างดินคือทำให้ดินเสื่อมคุณภาพหรือดินเสียนะครับนะมันต่างจากปุ๋ยอินทรีย์ที่ ถึงมันจะให้ผลช้าก็จริงแต่มันก็จะค่อยเป็นค่อยไปเป็นการปรับดินนะครับนี่คือลักษณะของ ปุ๋ยหรือการ ใส่ปุ๋ยนะครับนะอย่างการใส่ปุ๋ยเนี่ยปกติเนี่ยอย่างน้อยเราก็ใส่ประมาณสักหนึ่งครั้งก็ได้เดือนหนึ่งนะครับนะเวลาใส่ปุ๋ยเวลาใส่นะครับเราถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเราก็ใส่นิดๆหน่อยๆเราเราก็โรยตามอันเนี้ยนะครับโรยตาม ต้นไม้นะครับอย่าอย่าให้ใกล้จนเกินไปนะครับไอหวานนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยสามสี่ห้าเม็ดก็ได้นะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดใส่เยอะจนเกินไปเนี่ยนะครับอ่ามันก็จะทำให้พืชเนี่ยรับไม่ไหวนะครับมันอาจจะเหี่ยวเฉาตายได้นะครับนะ พวกนี้นะครับนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอย่างอ่า อืม ผักชีเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเราก็โรยนิดๆนะครับแต่ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยอันดับแรกก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือควรจะใส่ปุ๋ยคอกดีกว่านะครับนะ นะมันจะได้ไม่เกิดผลเสียอะไรมากมายนะครับนะ อ่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับก็คือเป็นการเพิ่มธาตุอาหารของอ่าดินนะครับที่พืชต้องการนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราปลูกพืชเราก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยเหมือนกับเวลาเรากินข้าวเราก็ต้องมีกินข้าวกินอาหารเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมีการกินผักกินผลไม้กินวิตามินเพื่อเป็นการเสริมสร้างร่างกายของเราอีกในทางหนึ่งเหมือนกันนะครับนะต่อไปนะครับ หัวข้อที่สามนะครับนะ อันแรกรดน้ำใช่ไหมสองใส่ปุ๋ยสามพรวนดินนะครับที่จริงมันต้อง รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยแต่ครูลืมไปนะเมื่อกี้นี้นะครับนะครูก็จะพูดเป็นหัวข้อที่สามก็แล้วกันนะครับนะก็คือการพรวนดินการพรวนดินเนี่ยนะครับเราต้องพรวนให้มันถูกวิธีนะครับอย่างเราพรวนในส่วนมากเนี่ยถ้าเราไม่มีช้อน ช้อนพรวนดินนะครับนะอ่าไอ้โทษทีส้อมพรวนดินนะครับเราก็ใช้ไม้เล็กๆก็ได้นะครับนะในการเขี่ยนะครับเขี่ยหรืออ่าไอ้พรวนเข้าไปนะครับนะซึ่งการเขี่ยหรือการพรวนเนี่ยนะควรจะให้ห่างจากต้นพืชประมาณสักคืบหนึ่งนะครับเพราะอะไรเพราะจะได้ไม่ทำให้รากพืชมันขาดหรือได้รับ การกระทบกระเทือนนะครับนี่คือในลักษณะของการพรวนดินนะครับซึ่งการพรวนดินเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็ หนึ่งครั้งสักเดือนหนึ่งนะครับนะสิบถึงสิบห้าวันเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือการ รดน้ำ พรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับสามอย่างนี้นะครับนี่วันนี้คุณครูก็ ที่จะพูดก็มีอยู่สามเรื่องด้วยกัน นะครับสามอย่างข้อนี้แล้วก็เกี่ยวกับผักที่คุณครูให้ปลูกอาทิตย์ก่อนแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับนักเรียนเข้าใจไหมครับเข้าใจไหม เข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อ่าเข้าใจนะมีใครสงสัยไหมเอ่ยมีไหม มีไหมมีใครสงสัยไหมครับ คุณครูพูดเร็วไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าคุณครูพูดเร็วไหมครับบอกได้นะพูดเร็วไหม อ่าถ้าเกิดคุณครูพูดเร็วนักเรียนนักเรียนไม่เข้าใจคุณครูจะได้พูดช้าลงครั้งต่อไปนะครับนะ
ไม่ค่ะ
น่ารักจังเลยปสามเนี่ยนะครับเหมือนกับตอนที่คุณครูสอนอยู่ปสองเลยใช่ไหมจำหน้าหลายๆคนเลยเนี่ยนะครับคุณครูก็จะแคปหน้าจอไว้นะครับแล้วก็จะดูว่าใครเข้ามาเรียนในชั่วโมงของคุณครูบ้างนะครับเพื่อ เช็คเวลาเรียนให้ด้วยนะครับทุกครั้งที่คุณครูสอนคุณครูก็จะแคปไว้หน้าจอนะครับอัดไว้อย่างนี้แหละนะครับนะ อ่ะ วันนี้คุณครูก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ก็มีอ่าประมาณนี้นะครับสัปดาห์ต่อไปแล้วก็ค่อยว่ากันว่าอ่าเราเราจะเรียนถึงเรื่องอะไรนะครับส่วนอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมว่าสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้อย่าลืมนะก็คือให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปผักที่นักเรียนปลูกไว้อาทิตย์ก่อนโน้นแล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับส่งไปไลน์ในห้องเรียนของตนเองเข้าใจไหมครับเข้าใจไหม
มีการบ้านนะคะ งาน อะไรบ้าง
อ่าว่ามันถึงตรงไหนแล้ว ถึงมันจะไม่งามเหมือนของคุณครู ก็ขอให้มันมีงานเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมอ่าขอให้มีงานนะครับอ่าถ้าเกิดของใครยังไม่ขึ้น
ครูคะมีงานไหมคะ
ก็รีบไปเพาะรีบไปทำนะครับ แล้วก็ถ่ายส่งที่หลังก็ได้นะครับครูให้เวลาอีกอาทิตย์หนึ่งเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมอ่าเข้าใจนะครับ วันนี้คุณครูก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะ ก่อนจะจบ
มีงานไหมคะ
อ่าก่อนจะจบคุณครูก็ฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับนะอ่าวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับอ่าบ๊ายบาย
ครูขามีคนบอกว่ามีงานไหมคะ